กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือ อว โดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ NIA ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เปิดตัวธุรกิจที่ สาม ในโครงการนิลมังกร เท็น เอ็กซ์ ลำตะคลองแบล็คโค เนื้อโคคุณภาพสูงเพื่อเตรียมความพร้อมในการเติบโตสู่ตลาดทุนและยกระดับความสามารถด้านนวัตกรรมให้ผู้ประกอบการในระดับภูมิภาคมียอดขายไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทหรือ สิบ เท่าภายในระยะเวลา สาม ปีรวมถึงสร้างโอกาสการต่อยอดยกระดับพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเป็นดินแดนแห่งโคเนื้อพรีเมียม คิดผลิตขายและพัฒนาโคเนื้อที่มีคุณภาพ ซึ่งจะช่วยเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยว การบริโภค และการลงทุนในอุตสาหกรรมอาหาร หรืออุตสาหกรรมอื่นที่เกี่ยวข้องในอนาคตด้วย
ใช่และค่ะงานในวันนี้นะคะก็เกิดจากโครงการนิลมังกรนะที่สำนักงานทำมาทั้งหมดสองรุ่นแล้วนะคะเราก็มีการต่อยอดจากรายการนิลมังกรว่าผู้ประกอบการที่มีความสามารถเนี่ยเราจะสามารถต่อยอดก็คือเป็นนิลมังกร เท็น เอ็กซ์ ก็คือภายในสามปีนะจะมียอดขายหนึ่งร้อยล้านบาทได้อย่างไรบ้างที่ผ่านมาเราก็คัดเลือกมาแล้วสองผู้ประกอบการวันนี้เนี่ยเป็นรายที่สามนะซึ่งรายที่สามเนี่ยเป็นรายที่เราเฝ้าจับตาดูอยู่ว่ามี potential ที่สูงมากๆก็คือโคดำลำตะคองหรือวันนี้นะ rebrand ชื่อตัวเองเป็น Black Cow ลำตะคองซึ่งถือว่าเป็นของดีนะเป็นเนื้อที่ผสมระหว่างโคไทยนะบวกกับเรื่องของแองกัสแล้วก็วากิวนะของญี่ปุ่นฉะนั้นจึงได้ texture ที่มีคุณภาพที่เทียบเท่ากับต่างประเทศซึ่งเราได้ทดลองแล้วนะว่าเนื้อคุณภาพเนี่ยดีมากสามารถที่จะเทียบกับวากิวของต่างประเทศได้เลยฉะนั้นโอกาสดีอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้เนื้อโคดำลำตะคองหรือว่า Black Cow ลำตะคองเนี่ยเป็นแค่จุดรู้จักเล็กๆในพื้นที่ของโคราชเรารู้อยู่แล้วว่าแถวนั้นนครชัยบุรีเนี่ยเป็นจุดที่สามารถเลี้ยงโคได้ดีแต่เราอยากได้มีสายพันธุ์ที่ดีที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยสุรนารีนะอุทยานวิทยาศาสตร์นะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเนี่ยช่วยในการที่ตั้งแต่สายพันธุ์อาหารการเลี้ยงเมเฮียสูง เอ็น บี เค Farm ในการบ่มเพาะแล้วก็หาเครือข่ายวิสาหกิจทำในพื้นที่สำนักงานเราทำหน้าที่เป็นเชื่อมโยงนะในการนำผลงานเหล่านี้ออกสู่สายตาของประชาชนผ่านรายการนิลมังกรสำนักงานเรามีส่วนในการที่บ่มเพาะผู้ประกอบการให้มีการเติบโตสูงนะฉะนั้นนิลมังกร เท็น เอ็กซ์ อันนี้เราจะเห็นเลยว่าเนื้อโคดำลำตะคองภายใต้ความร่วมมือของทุกภาคส่วนเนี่ยจะเห็นเนื้ออันนี้ขายในห้างสรรพสินค้าในเชลฟ์ทั้งในประเทศรวมถึงในอนาคตมีโอกาสที่จะออกไปสู่ต่างประเทศสำคัญที่สุดนะจะเป็นการลดการนำเข้าเนื้อจากต่างประเทศและทำให้เนื้อไทยเทียบเท่ากับต่างชาติรวมถึงอย่างที่บอกนะว่า อาหารการกินของไทยเรานะ ถ้าเราบอกว่าวากิวเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของญี่ปุ่นนะ โคดำลำตะคองหรือ Black Cow ลำตะคองเนี่ยมันก็คือซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่สามารถสูสีเทียบเท่าได้เลย ในอนาคตไม่แน่นะ เนื้อวากิวในเมืองนอก อาจจะมีน้อยกว่าเนื้อโคดำลำตะคองของเมืองไทยก็ได้ค่ะค่ะ ถ้าดูสำคัญที่สุดนะว่าการประสบความสำเร็จของผู้ประกอบการเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่ของเขาต้องดี ของเขาต้องสามารถขาย marketing ได้ รวมถึงมีเรื่องของการ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ถึงช่องในวงกว้างอย่างวันนี้นะทุกท่านที่เป็นสื่อมวลชนได้มาร่วมกันก็มีส่วนสำคัญในการช่วยโปรโมท นอกเหนือจากนี้นะบริษัทที่เข้ามาร่วมโครงการกับเราเนี่ยก็จะมีการวางแผนตั้งแต่เรื่องการลงทุน วางแผนเรื่องการตลาด ไม่ว่าวันนี้เราจะมีเชฟต้นของร้านฤดูมาช่วยในการโปรโมทแล้วก็จะเป็น partner สำคัญในการที่จะใช้เนื้อนี้ในร้านอาหาร รวมถึงเป็นการโปรโมทคุณภาพดีอย่างไร ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนะการขายไม่ว่าจะเป็น บี ทู บี หรือ บี ทู ซี เนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ตัว Black Cow ลำตะคองเนี่ยเป็นที่รู้จัก และนอกจากนี้นะ Influencer หรือแผนในการตลาดทั้งหมดตอนนี้อยู่ใน pipeline อยู่แล้ว ที่จะมี partner ทั้ง Wholesale Retail แล้วก็โซเชียลมีเดียต่างๆ ในการช่วย ที่เรา challenge นะแปลว่า สาม ปี หนึ่งร้อย ล้าน สงสัยเปลี่ยนเป็น สาม ปีพันล้านดีไหมคะเพราะดูแล้วโน้มแล้วร้อยล้านน่าจะน้อยเกินไปแล้วสำหรับ Black Cow ลำตะคองค่ะ
มองตลาดไหนไว้อะครับ เป้าหมายมี action plan
นะคะอย่างในประเทศไทยนี่นะคะ เราบอกแล้วเรามีการพูดคุยกับทางตัวของแมคโครนะพูดคุยกับทางตัวของโลตัสนะ ซึ่งสำนักงานเราเองก็มีความร่วมมือใกล้ชิดกับแมคโคร ตอนนี้เป็น ซี พี Extra แล้วรวมกัน รวมถึงเรื่องของตัวซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะที่เป็น partner สำคัญ รวมถึงร้านอาหาร และตัวสำนักงานเราเองนะเราทำเรื่อง Food Innovation ฉะนั้นเราจะมีความร่วมมือกับตัวของสมาคมต่างๆ รวมถึงร้านอาหารที่อยู่ในพิกัดที่เรามีความร่วมมือ รวมถึงอย่างยิ่งเรามีผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นป๋าเต็ดในการโฆษณา เรามีคุณลุงทำนะ เรามีหลายๆคนที่มาช่วย ฉะนั้นตรงเหล่านี้ไม่ค่อยห่วงเรื่องการตลาด ตอนนี้ห่วงอย่างเดียวรู้ป่ะ ห่วงเขาผลิตไม่ทันเนี่ยแหละ ที่อาจจะไม่ได้นอนเลยนั่งกับวัวตลอดเวลานะ ฉะนั้นตอนนี้เราเชื่อว่าทั้งฝั่งของการตลาดพร้อม การ พี อาร์ พร้อม Production พร้อม แต่เพียงแต่ว่าเราต้องเป็น speed ที่ไปตรงกัน เมื่อมีออเดอร์ พี อาร์ งานเข้ามาปุ๊บ เฮียก็ต้องผลิต Production ให้ได้คุณภาพ สำคัญที่สุดเรื่องของอาหารนะ ย้ำเสมอก็คือ quality ที่เราต้องมีคุณภาพ ที่จะทำให้ผู้บริโภคมั่นใจนะใน Black Cow ลำตะคอง สิ่งเหล่านี้อยากจะขอฝากไว้เลยนะเฮียว่าสำคัญที่สุดเมื่อขยายตลาด Product เฮียต้องดีเสมอต้นเสมอปลาย และผู้บริโภคจะมั่นใจหลังจากนั้นไปเฮียก็พูดง่ายๆนะกลายเป็นนิลมังกรที่ติดปีกบินบนฟ้า อาจจะเป็นพันล้านเร็วๆนี้ค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ย เราเองเนี่ย จะไม่ได้ออกจากมุมมืดเลย ถ้าเราไม่มีอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคออกเฉียงตอนล่าง ไม่มีสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ จับเราขึ้นมาเจียระไนจับเราขึ้นมาแต่งตัวนะครับ ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ย Impact ตรงนี้มันไม่ได้เกิดเฉพาะที่ฟาร์มเราฟาร์มเดียว แปดเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนที่ร่วมกับเรา แล้วก็ ประชาชนไม่น้อยกว่า สี่ร้อย ครอบครัวนะครับนับเป็นจำนวนคนก็ประมาณ สองพันห้าร้อย คนเนี่ยจะได้รับผลกระทบตรงนี้ไปด้วยนะครับในภาพรวมของเศรษฐกิจของคนเลี้ยงวัวเนี่ยก็จะดีขึ้นตามไปด้วยแล้วก็ข้อสำคัญก็คือเราเนี่ยไม่ได้พัฒนาแค่ผลิตภัณฑ์บุคลากรเราก็พัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกน้องๆที่เป็นนักศึกษาที่จะสตาร์ทอัพเนี่ยให้เป็น นักธุรกิจการเกษตรไม่ได้ให้เป็นเกษตรกรเหมือนเดิมนะครับเพราะงั้นเนี่ย อย่างที่อาจารย์เติ้ลท่านได้เป็นห่วงว่า คุณภาพท่านท่านเคยเคยปรารภกับผมว่า คุณภาพอ่ะ มักจะสวนทางกับปริมาณเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า scale up แล้วเนี่ย ทำยังไงจะให้คุณภาพเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ scale up ของเราเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้แค่การทำให้เกิดโดยธรรมชาตินะครับเราได้นำเทคโนโลยีในเรื่องของการคัดเพศอะไรต่างๆนานาซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในเอเชียแล้วก็ติด top five ของโลกเอาเข้ามาใช้นะครับโดยคำแนะนำของอาจารย์เติ้ลนะครับว่าว่าเราจะต้องมีเทคโนโลยีนี้เข้ามาช่วยณปัจจุบันเนี่ยเขาคงในเรื่องเทคโนโลยีเนี่ย น่าจะได้นำเสนอต่อไปซึ่งผมเชื่อว่า ถ้าเราได้ใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยในเรื่องของปริมาณเราไม่ห่วงแล้วครับตอนนี้เราก็ดูในเรื่องของคุณภาพซึ่งต้องต้องเรียนว่าคุณภาพเราในเรื่องของการฟีดอาหารอะไรต่างๆนานาเนี่ยข้อมูลงานวิจัยที่เราได้รับเนี่ยมันเป็นอะไรที่จับต้องได้แล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงเพราะฉะนั้นเราเราไม่กลัวครับที่จะทำให้ คุณภาพของอาหาร drop ลงหรือว่าเสียหายเพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องของพื้นฐานดีผมเชื่อว่า ผลิตผลต้องออกมาดีครับ
ก็ดูนะประกบขวาด้วยท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งท่านทำเรื่องโคมาโดยตลอดซ้ายมือมีคนในพื้นที่ตรงกลางเรามีสตาร์ทอัพสาย AgTech เป็นกระตักฉะนั้นด้วยการประคองของพวกเราทุกคนนะแน่นอนที่สุดของของเฮียจะต้องเป็นพรีเมียมแล้วก็เป็นที่ยอมรับในเวทีโลกท่านอธิการมีอะไรเพิ่มไหมคะ
ก็ในส่วนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ยินดีที่จะร่วมมือทาง NIA แล้วก็ทางมทสนะครับสำหรับ เรื่อง Black Cow ในครั้งนี้นะซึ่งผมคิดว่าด้วยประสบการณ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็จะช่วยยกระดับในเรื่องความน่าเชื่อถือมากขึ้นว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกนะท้ายสุดคือเป้าหมายเป็นอย่างนั้นนะครับคงไม่ใช่เฉพาะแบรนด์ในประเทศไทย นะคนต่างชาติที่เป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยต้องมาถามหา Black Cow เหมือนเราไปญี่ปุ่นแล้วอยากกินเนื้อวากิวแต่ไม่มีโอกาสได้กินเพราะมันแพง ครับเช่นเดียวกันนะนักท่องเที่ยวต่างประเทศซึ่งมาประเทศไทยเยอะแยะเลยประเทศไทยเป็นนักท่องเที่ยวมาเยอะฉะนั้นเขาจะต้องพูดถึง วัวดำนะลำตะคองหรือว่า Black Cow ของลำตะคองเนี่ยซึ่งน่าจะเป็นแบรนด์ที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ได้แล้วผมได้ชิมแล้วก็เมื่อกี้ผมขึ้นบนเวทีก็ยังเคี้ยวอยู่เลยนะครับก็อร่อยมากนะครับแล้วก็มั่นใจว่าความน่าเชื่อถือของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในในการเป็นเจ้าพ่อแห่งวงการเกษตรอาหารรวมทั้งความรู้ด้านอื่นๆในการยกระดับแบรนด์ในการที่จะทำเรื่องการเพิ่มมูลค่านะจะเสริมเพิ่มเติมทำให้ผู้ประกอบการได้ร้อยล้านแน่ๆแล้วก็แบรนด์นี้ก็จะเป็นแบรนด์ของประเทศแล้วเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของประเทศเพราะอาหาร เป็นสิ่งที่ประเทศไทยโดดเด่นอยู่แล้วนะนะครับถ้าจะเพิ่มเรื่อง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 เนื้อโคนะครับก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรแล้วก็ผมคิดว่าด้วยบรรยากาศของภาคอีสานเนี่ยนะครับด้วยบรรยากาศของแถวแถวลำตะคองซึ่ง ภูมิอากาศเนี่ยไม่ได้ ย่อหย่อนไปกับออสเตรเลียซึ่งก็อยู่ในเขตแล้งๆที่จะมีหญ้าเยอะอยู่ในเขตอเมริกาก็จะมีทุ่งหญ้าแพรรี่ของเราก็เหมือนกันนะก็เป็นทุ่งหญ้าซาวาน่าเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เหมาะสำหรับที่จะเลี้ยงสัตว์ได้ดีแล้วก็ สัตว์เหล่านี้ก็กินหญ้านะอันนั้นหญ้าก็เป็นวัตถุดิบที่สำคัญรวมทั้งอาจจะมีการเพิ่มเติมซึ่งผมคิดว่าทางมตสก็ได้ทำเรื่องนี้อย่างเข้มข้นฉะนั้นด้วยสานพลังกันระหว่าง NIA เองมตสเองมาและเกษตรศาสตร์เองรวมทั้ง เจ้าของกิจการเองซึ่งมีความตั้งใจและผมดูเมื่อกี้ความสะอาดสะอ้านมากก็คิดว่าแบรนด์นี้น่าจะเป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับแบรนด์ที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศและก็สร้างรายได้ให้ประเทศต่อไปได้ครับขอบคุณครับ
มีอะไรพูดใช่ไหมคะสั้นๆ
ค่ะก็ต้องบอกว่าวันนี้เนาะก็เป็นอีกหนึ่ง งานนะคะที่เรามาช่วยกันสนับสนุนผู้ประกอบการที่เป็นวิสาหกิจชุมชน ผู้ประกอบการในภูมิภาคนะคะก็อุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคร่วมกันกับ NIA กับทางมหาลัยเกษตรนะคะก็ใช้ว่าขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการพัฒนา Innovation Ecosystem เพื่อที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะคะแล้วก็ผลักดันผู้ประกอบการไทยโคไทยสู่ตลาดโลกค่ะ
อยากจะเสริมอีกอย่างนะ ถ้าประเทศไทยเรามีนิลมังกรแบบนี้เยอะๆ การกระจายตัวของธุรกิจนวัตกรรมในภูมิภาคจะดีขึ้นมาเยอะมากๆ เพราะว่าสิ่งที่ยกระดับไม่ใช่ยกระดับเฉพาะบริษัทนี้บริษัทเดียว แต่เป็นการยกระดับวิสาหกิจชุมชนทำให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถยกระดับไปด้วย ถ้าเรามีแบบนี้เยอะๆ มันจะเกิดแรงกระเพื่อมมาว่านวัตกรรมอาหาร การเพาะเลี้ยงหรือว่าโคของเราเนี่ยจะไม่แพ้ที่ใด และในอนาคตนะเราจะทำให้ภาคธุรกิจของในภูมิภาคเนี่ยมีการเติบโตที่สูงและลดความเหลื่อมล้ำ เราอยากให้ประเทศไทยเราเป็นชาตินวัตกรรม แล้วเป็นที่สุดของทุกอย่าง รวมถึงเรื่องของโคเนื้อโคดำลำตะคองค่ะ